ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้ร่วมกันแถลงถึงผลสำเร็จในการร่วมประชุม World Economic Forum สองพันยี่สิบหก สร้างความเชื่อมั่นไทยบนเวทีเศรษฐกิจโลกขยายตลาดดึงดูดเงินลงทุนกว่า ห้าแสนล้านบาท นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายเอกนิตินิติธรรมประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนางศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมแถลงผลสำเร็จจากการเข้าร่วมประชุมประจำปีสภาเศรษฐกิจโลก World Economic Forum Annual Meeting สองพันยี่สิบหก ณ เมืองดาวอสสมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยนายกรัฐมนตรีท่านระบุว่าการประชุมในครั้งนี้ก็เป็นเวทีสำคัญที่ไทยมีความจำเป็นต้องเข้าไปมีบทบาทพบปะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ต่างๆรวมถึงการเตรียมพร้อมปรับตัวรับมือกับความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นโดยเชื่อมั่นว่าประเทศไทยสามารถแสวงหาโอกาสท่ามกลางวิกฤตได้ตลอดเนื่องจากว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งในความขัดแย้งระหว่างประเทศจึงสามารถใช้จุดแข็งด้านการเป็นกลางสร้างโอกาสใหม่และก็เสริมสร้างบทบาทของประเทศในห่วงโซ่อุปทานโลกส่วนทางด้านนายเอกนิติระบุค่ะว่าจากการประชุมนั้นก็สามารถสรุปได้สามประเด็นด้วยกันคือ หนึ่ง ไทยได้แสดงบทบาทในการยกระดับภาพลักษณ์ของไทยให้อยู่ในความสนใจของเวทีโลกสะท้อนจากตัวเลขคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ในปีที่ผ่านมาที่มีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทและไทยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนและยังเป็นอันดับหกของโลกในการดึงดูดการลงทุนด้าน Data Center ประเด็นที่สองนะคะก็คือการสร้างความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจไทยในเวทีโลกและการสร้างเครือข่ายกับผู้นำองค์กรระหว่างประเทศส่วนประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามคือการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศโดยนักลงทุนยืนยันถึงความพร้อมในการลงทุนและขยายการลงทุนในไทยรวมมูลค่าประมาณ ห้าแสนล้านบาท ขณะที่นางศุภจีได้บอกนะคะว่าท่ามกลางของการแบ่งขั้วอย่างสุดขั้วไทยเลือกแนวทางการปรับตัวปรับบทบาทเชิงรุกมุ่งแสวงหาตลาดใหม่รูปแบบการค้าใหม่และความร่วมมือใหม่พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงการวางตำแหน่งประเทศไทยให้เป็นพันธมิตรกับทุกฝ่ายไม่ยึดติดกับการเลือกข้างพร้อมยกระดับบทบาทจากการเป็นเพียงคู่ค้าไปสู่การเป็นพันธมิตรทางการค้าอย่างยั่งยืน